อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น ป.4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษากับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเดินเลือกซื้อของในตลาดกันนะคะ ทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายหลักการและวิธีเลือกซื้ออาหารได้ เลือกซื้ออาหารประเภทต่างๆ ได้ถูกวิธีค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูพานักเรียนมาที่ตลาดแล้วนะคะ ในตลาดก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ มีขนม มีน้ำ และมีผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เอ๊ะ แล้วนักเรียนมีวิธีในการเลือกซื้ออย่างไรคะ ถ้านักเรียนยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีในการเลือกซื้ออาหารที่ปลอดภัยกันก่อนนะคะ อาหารนะคะนักเรียนก็เป็นสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปแล้ว จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรานั่นเองนะคะ อาหารนะคะและผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเรา อาหารจะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ส่วนผลิตภัณฑ์สุขภาพจะช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ผู้บริโภค ดังนั้นนะคะ เราจึงควรมีความรู้ในการเลือกบริโภคอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะนักเรียน ในนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างอาหารที่นักเรียนเคยเลือกซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ อาหารแห้ง หรือว่าอาหารกระป๋องนั่นเองนะคะ หลักในการเลือกซื้ออาหารนะคะก็คือหลัก 3 ป นะคะนักเรียน เรามาดูว่า 3 ป มีอะไรบ้างนะคะ ป ที่ 1 ก็คือ ป ประหยัดนะคะ ควรเลือกซื้ออาหารตามงบประมาณที่มีอยู่ ราคาที่ไม่แพงจนเกินไป หรือซื้อของที่สามารถใช้แทนกันได้ ปที่2ก็คือประโยชน์ ควรเลือกซื้ออาหารที่ดีมีประโยชน์ตามหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ปที่3ก็คือปลอดภัย การเลือกซื้ออาหารที่ปลอดสารพิษ หรือมีบรรจุภัณฑ์ที่ได้คุณภาพ ก็จะทำให้ปลอดภัยแก่ผู้บริโภคนั่นเองนะคะ หลัก3ปนะคะ ประหยัด ประโยชน์ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ นักเรียนมีวิธีในการเลือกซื้ออาหารอย่างไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกวิธีในการเลือกซื้ออาหารนะคะอาหารที่1นะคะก็คือจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เนื้อสัตว์นะคะ เราก็ต้องเลือกเนื้อสัตว์นะคะที่มาจาก ร้านนะคะที่ผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคที่สามารถแพร่มาสู่คนได้นะคะ เรามาดูนะคะเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อ3ชนิดนะคะที่คุณครูยกตัวอย่าง อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหมูนะคะ นักเรียนจะมีสีชมพูนะคะ เนื้อที่2นี้นะคะก็คือเนื้อวัวนะคะ แล้วก็ส่วนเนื้อที่3นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อไก่นะคะ คุณครูนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ เปรียบเทียบดูนะคะ เนื้อนะคะต้องเป็นเนื้อที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่เขียวช้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เนื้อวัวว่าเรามีวิธีในการเลือกซื้ออย่างไรนะคะ เนื้อวัวนะคะต้องเป็นเนื้อที่มีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ เป็นเมือกลื่นๆด้วยนะคะ กดแล้วนะคะต้องกลับมาเป็นรูปเดิมไม่บุ๋มตามรอยมือที่เรากดนะคะ แล้วก็ต้องไม่มีเม็ดสีขาวคล้ายกับเม็ดสาคูนะคะนักเรียน เพราะว่าเป็นไข่ของพยาธินั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเนื้อที่สดนะคะ สีแดงสดเลยนะคะ นี่ก็คือเนื้อวัวนะคะนักเรียน ต่อไปเนื้อไก่นะคะ ไก่นะคะก็ต้องเป็นไก่ที่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะคะ โดยเฉพาะบริเวณใต้ปีกนะคะ ใต้ขา บริเวณช่วงลำคอที่ติดกับลำตัว และที่ปลายปีกต้องไม่มีสีคล้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ใต้ปีกตรงนี้นะคะ นักเรียนต้องดูนะคะ ไม่มีสีคล้ำนะคะ ในรูปนะคะก็เป็นไก่ที่สดนะคะ ต่อไปนะคะ อาหารทะเล อาหารทะเลนะคะ อาจจะมีหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น ปลานะคะ กุ้ง หอย หรือว่าปูนะคะ เราก็ต้องเลือกที่สดใหม่นะคะ อาหารบางชนิดนะคะ อาจจะยังไม่ตายก็ได้นะคะ ที่เราเลือกมานะคะ จะเป็นปลาสดๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกุ้งสดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีในการเลือกซื้อปลานะคะนักเรียน ปลาก็ต้องเป็น ตาใส นะคะเหงือกสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะเหงือกตรงนี้ต้องเป็นเหงือกสีแดง เนื้อไม่เละนะคะ ท้องก็ไม่แตกนะคะนักเรียน แล้วก็ ถ้าปลาที่มีเกล็ดนะคะ เกล็ดก็ต้องไม่หลุดนะคะ เวลาเรากดแล้วนะคะ ก็จะไม่เป็นมือเรานะคะ กดแล้วไม่บุ๋มนะคะ ตามรอยนิ้วที่เรากด แล้วก็สุดท้ายไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าด้วยนะคะอันนี้ก็คือวิธีในการเลือกซื้อปลานะคะนักเรียน ตาใสๆนะคะ อย่าไปเอานะคะที่เป็นตาแดงๆนะคะ ถ้าตาแดงแล้วแสดงว่าปลาไม่สดนะคะ ต่อไปการเลือกซื้อกุ้งนะคะ กุ้งเราก็ต้องเลือกซื้อกุ้งที่หัวตรงนี้นะคะ ติดกับลำตัวนะคะ แล้วก็หัวไม่หลุดออกจากกัน หางไม่แดงหรือว่าเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะนักเรียน แล้วก็นักเรียนนะคะ อย่าไปซื้อกุ้งนะคะที่แกะเปลือกแล้ว เพราะว่าเป็นกุ้งที่ไม่สดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเลือกซื้อหอย หอยนะคะนักเรียน เราควรเลือกซื้อหอยที่ยังไม่ตายนะคะ เพราะว่า หอยที่ยังไม่ตายนะคะ เป็นหอยที่สดนะคะ ยังขยับได้ หอยบางชนิดนะคะ ซื้อทั้งเปลือกที่ยังเป็นๆอยู่นะคะ อย่างเช่นหอยอะไรบ้างคะที่เราซื้อทั้งเปลือก หอยแครง หอยกระพงนะคะ แต่หอย บางอันแล้วก็จะเป็นหอยที่เขาแกะเปลือกแล้ว อย่างเช่นหอยแมงภู่นะคะ แต่ก็ต้องดูว่ามีสีสดหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ การเลือกซื้อผักและผลไม้ ผักนะคะ เราก็ต้องเลือกซื้อผักที่สดใหม่ ไม่เหี่ยวเราก็ช้ำนะคะ ใบนะคะ อาจจะมีรอยกัดของแมลงบ้างนะคะ แสดงว่าไม่ใส่ยาฆ่าแมลงใช่ไหมคะ ถ้ามีรอยกัดของแมลง ต่อไปนะคะ ผักก็ต้องเหมาะสมกับการประกอบอาหารของเราด้วยนะคะ แล้วก็วิธีในการซื้อผลไม้ล่ะคะ เราก็ต้องเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ที่สดใหม่ ไม่เหี่ยวแล้วก็ช้ำนะคะ นี่ก็คือวิธีในการเลือกซื้อผลไม้นั่นเองนะคะ เพราะว่าผลไม้ถ้าเราซื้อตามฤดูกาลแล้ว ราคาก็จะไม่แพงด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ วิธีในการเลือกซื้ออาหารแห้ง อาหารแห้งเราก็ต้องดูว่าอาหารแห้งนั้นไม่มีราสีดำ เพราะว่ารานะคะ ชนิดนี้จะทนต่อความร้อนและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้ก็คือรานะคะ นักเรียนเนี่ยที่เป็นสีดำๆนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าขึ้นราสีดำแบบนี้นะคะ นักเรียนอย่าไปซื้อนะคะ เพราะว่าราเนี่ยค่ะจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรานะคะ ต่อไปนะคะ วิธีในการเลือกซื้ออาหารกระป๋อง อาหารกระป๋องนะคะ ที่สำคัญเลย เราก็ต้องดูว่าอาหารนั้นมีฉลากนะคะ บอกรายละเอียด ชื่อผลิตภัณฑ์ วันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุนะคะ หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีเครื่องหมายอย.แบบนี้นะคะอย.คืออะไร นักเรียนทราบไหมคะอย.ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการ อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำย่อของคำว่าอย.นะคะ อาหารกระป๋องนี่แหละค่ะ เขาก็จะมีอย.อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราอิสลาม เราก็ต้องเลือกซื้ออาหารที่มีตราฮาลาลด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็ต้องดูบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์ตรงนี้นะคะ นอกจากจะมีวันเดือนปีที่ ไม่หมดอายุแล้วนะคะ มีอย.มีฮาลาลแล้ว เราก็ต้องดูว่าไม่มีรอยบุนะคะ หรือว่าโป่งพอง หรือว่าเสียหายนะคะ ต้องดูให้ดี ถ้ามีรอยแบบนี้นักเรียนไม่ต้องซื้อนะคะ หรือว่ามีสนิมนะคะ อยู่ที่ฝาก็ไม่ต้องซื้อนะคะ อาจจะเป็นอาหารที่เสียแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ผงชูรส ผงชูรสเนี้ยค่ะ ก็ต้องซื้อที่มีอย.นะคะ เลือกผงชูรสนะคะที่แท้นะคะ แล้วก็ที่ยาวๆใสๆนะคะ ไม่มีสี ไม่มีแวว ไม่มีความแวว บรรจุในซองที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่ฉีกขาดนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างผงชูรสนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็ต้องมีเครื่องหมายอย.นะคะ อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากระบุวันหมดอายุ ข้อมูลผู้บริโภค ชื่อที่อยู่ผู้ผลิต ปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สีนี้ก็คือสีนักเรียนดูสิคะ สีของน้ำปลาจะไม่เข้มเกินไป ไม่ตกตะกอนนะคะ ตกตะกอนคือตกตะกอนไปอยู่ด้านล่างตรงนี้ และไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ต้องมีตราฮาลาลนะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกดูให้ดีนะคะ ในส่วนของน้ำปลา ต่อไปในส่วนของน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูก็ต้องเป็น ในขวดแก้วนะคะ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะคะ มีเครื่องหมายอย.มีลักษณะใส ไม่มีตะกอน ควรมีประเภทของน้ำส้มสายชูระบุอย่างเช่น น้ำส้มสายชูหมัก น้ำส้มสายชูกลั่น เป็นต้นนะคะ ระบุปริมาณกรดน้ำส้ม 4-5% และปริมาณสุทธินะคะ น้ำส้มก็ต้องสีใสแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สีผสมอาหาร นะคะ ก็ต้องดูว่าบนฉลากนะคะ มีข้อความเลขทะเบียน เนี่ยค่ะ บนนี้นะคะ ต้องมีเลขทะเบียนนะคะ ตำรับผสมอาหาร ต้องระบุสีผสมอาหาร ชื่อสามัญนะคะ ปริมาณสุทธิ วิธีใช้นะคะ วันเดือนปีที่หมดอายุนะคะ แล้วก็ควรเลือกใช้สีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาติอย่างเช่น สีม่วงมาจากดอกอัญชัน สีเขียวมาจากใบเตยนะคะ ต่อไปนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราก็ต้องควรคำนึงถึงความจำเป็นนะคะนักเรียน แล้วก็ราคาก็ต้องดูว่าราคาไม่แพงอย่างเช่นวิตามินต่างๆนะคะ มีเครื่องหมายอย.แล้วก็ไม่ควรที่จะเชื่อการโฆษณานะคะที่เกินจริง ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราก็ไม่ควรที่จะไปซื้อนะคะ นอกจากถ้าจำเป็นแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ต่อไปเครื่องสำอางนะคะเวลาที่เรานะคะจะใช้เครื่องสำอางเราก็ต้องดูว่ามีฉลากระบุส่วนประกอบว่ามีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ ใช้แล้วมีผลยังไงต่อหน้าเราบางทีใช้แล้วนะคะ หน้าบวมเกิดอาการแพ้ต่างๆนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ มีเครื่องหมายอย.ผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือเปล่านะคะ มีใบเสร็จ มีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะนักเรียนไม่ควรซื้อเครื่องสำอางที่เขาเร่ขายโดยทั่วไปนะคะ บางทีสรรพคุณจะเกินจริงนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะนักเรียน อย่าไปหลงคำโฆษณานะคะ สรุปนะคะ การเลือกซื้ออาหารนะคะ วันนี้ที่เราเรียนนะคะ อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิต ดังนั้นการเลือกซื้ออาหารที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะหลักในการเลือกซื้อ3ป
ประหยัดประโยชน์และก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะเรานึกถึงหลักนี้แล้วนะคะเราก็จะมีวิธีในการเลือกซื้ออาหารที่ถูกต้องนะคะนักเรียน เมื่อเราเรียนแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะโดยนะคะนักเรียนบอกวิธีในการเลือกซื้อนะคะคุณครูจะให้ภาพมา3ภาพนะคะภาพที่1ก็คือปลา ภาพนี้คืออะไรนักเรียนตอบว่าปลามีวิธีในการเลือกซื้ออย่างไรเราก็บอกเลยนะคะว่ายังไงคะ ตาใส กดแล้วไม่บุ๋ม เหงือกสีแดงนะคะนักเรียนก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าท้องไม่แตกนักเรียนก็บอกเลยนะคะวิธีในการเลือกซื้ออย่างไรนะคะอาหารกระป๋องก็เหมือนกันแล้วก็ผักนะคะนักเรียนก็บอกนะคะวิธีในการเลือกซื้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูฮาซูฮาก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์